สวัสดีครับ วันนี้ผมเอ็กซ์ตร้าไร้สาระชาแนลครับ จะพามากินบุฟเฟ่ต์บนเรือสำราญครับ ตอนนี้เรามาขึ้นที่ท่าไอคอนสยามครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง ไปดูกัน ครับ บรรยากาศนะครับกำลังลงเรือนะครับ นะครับ เยอะ บรรยากาศเรือคนค่อนข้างแน่นนะครับ แน่นมากๆ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ เราลงเรือแล้ว ลังกานะครับ วันนี้เราจะมานั่งเรือลำนี้นะครับ เราได้จองโต๊ะไว้แล้วนะครับ นี่เลย บรรยากาศลงเรือแล้ว ไปดูกันข้างในว่าจะเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศบนเรืออีกรอบนะครับ นี่ ต้องขอบคุณน้องบัวนะครับ น้องแมนครับ ที่พามานั่งเรือนี้นะครับ ที่เราได้ข้างบนนะครับ ข้างบน เรือตรงท่าไอคอนสยาม ลงมาแล้วนะครับ บรรยากาศข้างบน สติ๊กเกอร์อยู่ข้างบนนะครับ นี่นะครับ อาหาร จริงๆ เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ แต่ว่าเราได้สิทธิพิเศษนะครับ จากเจ้าของเรือ ให้เตรียมอาหารไว้ให้นะครับ นี่นะครับ กับข้าวบนเรือเรา บุฟเฟ่ต์เป็นประมาณนี้ครับ บุฟเฟ่ต์ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้คนดูครับ ต้องขอบคุณสองคนนี้นะครับ นี่เลย ที่พามา นี่นะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์เลยนะครับ กุ้งนะครับ ดูกุ้ง ถาดใหญ่ๆ ครับ เมนูนี่เยอะมากครับ นี่เมนูบนเรือครับ เดี๋ยวเราจะ ไปฝั่งนู้นต่อนะครับยาวมากยาวมาก ยาวไปถึงนู่นเลย นี่ ทางเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ นี่ครับดูอาหารนะครับดูอาหารบนเรือ เราจะพาชมอาหารบนเรือนะครับ นี่เป็นโซนผลไม้ มีซูชินะครับมีผลไม้มีของหวาน มีต้มยำนะครับ นี่โซนนี้เลย อาหารฝรั่งนะครับ แรกให้นะครับ เครื่องดื่ม
ปีหนึ่งจะย้ายขึ้นมาแล้ว ตอนนี้
ริม เนี้ยตรงกลางโต๊ะเรานะครับ เรามีพร้อมแล้ว เรามีพร้อมเลยนะครับ เลย ไปเดี๋ยวเราจะไป ชมบรรยากาศเนาะรอชมบรรยากาศเรือออกดีกว่า โอ้เรือเยอะนะครับวันนี้ นี่ก็ไอคอนสยามนะครับท่าไอคอนสยามนะครับ ครับเราก็จบทริปเป็นแค่นี้นะครับอาหารบนเรือนะครับผมบุฟเฟ่นะครับถ้าใคร อยากติดต่อมาขึ้นเรือนะครับติดต่อได้ที่ปุ๊ก เจนี่คาเวลนะครับยังไงฝากช่องด้วยนะครับไร้สาระชาแนลครับสวัสดีครับ